ครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้ม บ้านขามหนองกี่ มีดนตรีในหัวใจบ่มีดนตรีในหัวใจก็อย่าพี่น้อง เล่นแล้วมีความสุข ฟังมีความสุข นั่นคือเหตุผลในการเล่นดนตรีก็เพียงพอแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ยังอยู่ในหมวดของอัน F minor นะครับ เป็นสเกล F minor อันนี้เป็น F minor นอกครับผม มาเบิ่งซ้าๆครับ ว่าการขึ้นเต้ยลำเพลิน หม้องนี้จับเครื่องห้องนะครับ คือ เครื่องห้องเขาเรียกว่าเล่นตัวโน้ตคนละเครื่องห้องนะครับ ทันบ่ครับ ขึ้นโดยตัวตัวนี้เส้นที่หนึ่งไอ้เส้นที่สองช่องที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สามช่องที่หนึ่ง แล้วก็ ไปเลยครับ กดแล้วก็ เครื่องห้องเครื่องก็เครื่องห้องครับ F minor นอกครับ บัดนี้มาเบิ่ง F minor ในครับผม F minor ในก็จับคือกันครับ จะเล่นแบบใดครับ F minor ในครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่เน้น เล่น กดติดตามเล่นไปนำกันครับผม ไปฝึกซ้อมเอาพี่น้อง กีตาร์บ่มีเซียนครับ มีแต่ การฝึกฝนครับ การฝึกฝนเฮ็ดให้เป็นเซียนพี่น้อง อันนี้เป็น F minor ในบัดนี้ F minor กลางนะครับ จับแบบไหนนี่ครับ